พากันมวนเบิดมา
มวนบอมวนบอ
สิบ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 มาพบกันมา บอกเรื่องอย่างกันได้ สงสัยคนแรกจริงพี่ คอยจะให้ตามใจ
เอา
ว่าแต่ขอและจัดให้ทันทีขอเพลงกับพี่ยินดีจัดให้ แค่เราอยู่น้ำกันแสดงยามใดพากันมวนเบิดมา ลองลองลองสิบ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 จริงจริงจริง ลองลองสิบสิบสิบจริงจริงจริงสิบสิบจริงจริงจริงสิบสิบจริงจริงจริง ยินดีจัดให้ แค่เราอยู่น้ำกันแสดงยามใดพากันมวนเบิดมา
เออนันต์ทำการแสดงย่ามใดพากันมวนเบิดบานเด้อพี่น้องเด้อ
พากันเต้นเบิดมา สิบ สิบสิบจริงจริงสิบสิบสิบจริงจริงสิบสิบสิบจริงจริงจริงลองลองลองสิบสิบสิบจริงจริงสิบสิบสิบจริงจริงสิบสิบจริงจริงจริง ลอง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 สิ
ขอบคุณครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ไม่ที่นั่งกันอยู่เหนื่อยไหม เหนื่อยนะโอเค
อ่ะนะ
อ๋อ มันวีนหัวบ่ โอ้ยวีนหัว
ครับผม ไม่ใช่แม่ไฟมันก็ต้องกระพริบตามจังหวะเพลงมันจะได้มันนะ
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเออขอบคุณครับผมขอบคุณนะ
เออ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราหยุดร้องมันจะขึ้นไฟอันนี้
อ๋อ
ถ้าช่วงนี้เราร้องมันจะขึ้นกระพริบ
ครับ
ครับผม เขาเรียกว่าอารมณ์มันจะได้ครับ
อ๋อเวลาร้องเพลงต้องมีอารมณ์ เป็นศิลปินเนี่ยเป็นนักร้องเนี่ย มีอารมณ์ผสมเสียง
ครับผม นักดนตรีผสมเสียง
ครับผมแค่นั้นแหละ
เอ้ยเอา
พอแล้วพอแล้ว นะครับอ่ะ พี่ช่อครับ พี่ช่ออยู่ไหนวะ พี่ช่ออยู่นี่นะฮะ อ่ะครับผม มาเปิดมาโหลดนะครับผมนะฮะ ต้องบอกว่าน้องนันนี่เป็นคนจังหวัดตาก
ครับผม
และคงอาจจะไม่ค่อยถนัดภาษาอีสานสนุกกันต่อนะ โอเคไหม โอเคไหมเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
ขอให้รวยรวยทุกคนนะครับที่มาในคืนวันนี้ ใครอยากรวยช่วยกันร้องดังๆนะครับ ขอเสียง